สวัสดีครับอยู่ KMB ครับ พามาชมการขุดงานคลองครับ นี่นะครับ คลองยาวเจ็ดร้อยเมตรครับ ต้องใช้รถหกล้อทอยดิน ก็ ไม่ได้ทำคลิปมาเป็นเดือนแล้วครับพอดีไม่ว่างเลย พอดีวันนี้พาพามาชมไอ้ รถโกเบนะครับที่จมน้ำนะครับมีบางท่านคอมเมนต์มาว่ารถพังทำงานไม่ได้รถเสียนะครับ ก็ พามาดูของจริงนะครับทำงานดีปกตินะครับ แอร์เย็น ทำงานดีนะครับ คนขับฝีมือด้วย <laughs> ก็พี่วงนะครับพี่วงคนเดิม ที่ขับรถจมน้ำตอนนั้นนะครับ นี่นะครับรถหกล้อรถหกล้อของผู้ใหญ่เอกนะครับ นี่ครับซานี่ก็ขุดซานี่ขุดแปะ คันเขียวก็ ขุดใส่รถด้วยแล้วก็เก็บงานไปด้วยนะครับ นี่นะครับพามาชมใกล้ๆ ก็ไม่ได้ทำคลิปไปเป็นเดือนนะครับ ไม่รู้ว่ามี ท่านไหนติดตามบ้างหรือเปล่า ก็ ว่างๆแล้วจริงๆก็ไม่ว่างนะครับแต่ว่าก็มาอัพคลิป ถ่ายลงช่องบ้าง นี่นะครับ โหมด S น่าจะเร่งสิบ นะครับแหมยัง ยังไม่ได้ใส่แต่ หกล้อหกล้อผู้ใหญ่เอกวิ่งสองคันครับ นี่ครับวิ่งใกล้ๆครับไม่เกินหนึ่งกิโลเมตร ก็งานช่วยเหลือกัน หกล้อจ้างอยู่เที่ยวละห้าสิบบาทถึงเจ็ดสิบบาทนะครับ วิ่งน้ำใจกันนะครับวิ่งอยู่จริงๆมาสามคัน วันนี้มาก่อนสองปริมาณดินเยอะอยู่ครับดินคลอง ก้น ก้นสิบเอ็ดเมตร ปากสิบห้า อัตรา slope หนึ่งต่อหนึ่ง ไป เหล้าขาวเหรอ เหล้าขาว <laughs> น้ำดื่ม ฮะ เก็บปัดข้างเลยเนาะ พาไปชมงานนะครับ จริงๆปากมันเกินแล้วแหละ อะไรครับเจ้าซานี่ กดอยู่หาไปดูมุมไม่ได้เลยไม่มีที่ยืนเลย ครับได้อยู่ประมาณขนาดนี้เนาะ ฝั่งตรงข้ามคลองฝั่งนู้นก็เป็นน้ำนะครับต้องสูบน้ำอีก ท่วมหัวเลยเนาะ เดี๋ยว นี่นะครับ ตลอดแนวนะครับ ไม่ฟิกชั้น ไอไม่ฟิกชั้นเบิร์มนะหรือว่าชั้นในชานพัก แค่ก้นได้ปากได้ลึกได้โอเคแล้วนะ นี่นะครับโกเบ โกเบ ก็ถ่ายลงให้ชม ก็มี หลายท่านคอมเมนต์มานะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างโกเบทำงานไหมระบบไฟฟ้ารวนไหมน้ำมันไฮดรอลิกรั่วอะไรไหมก็เก็บดีแล้วนะครับ ก็ยังมีรอยน้ำมันไฮดรอลิกรั่วบ้างเล็กน้อย บางจุดก็แตกวันนี้ก็แตกไปสายหนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยตามตามภาษารถเก่าอะเนาะ รถเก่าก็เปลี่ยนไปเรื่อย เปลี่ยนกันกับคนขับนะครับ อัดใช้เวลาอัดสายอยู่แค่ครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเต็มที่ก็ได้ทำงานกันละ ฟ้าครึ้มมาแล้วนะครับวันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบสี่เดือนที่ห้าเนาะ พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนฝนจะตกแล้ว ก็ ถ้าฝนตกนี่ก็ น่าจะทำงานกันยากอยู่นะงานคลอง นะครับขุดไปด้วยจกไปด้วย เติมน้ำมันวันละ สามพัน บาทโกเบเติมน้ำมันวันละ สามพัน บาทซานี่เติมน้ำมันวันละ สี่พัน บาทครับ บี เจ็ด เนาะลิตรละยี่สิบแปดบาทเนาะวันนี้ ลิตรละยี่สิบแปดบาท โกเบก็มีปุ้งกีหลวมบ้างนะครับยังไม่ได้ซ่อมแซมเลยหลวมไปหมดแล้ว กึกกักกึกกักกึกกักอยู่นะครับ <laughs> แต่ว่า พี่วงก็ ใช้ได้เลย ทำได้ดีนะครับปุ้งกีหลวมก็ยัง ทำได้โอเคนะครับขุดไม่ง่ายนะเพราะว่าผมขุดงานโคกหนองนาอยู่ อันนี้ถือว่าแกฝีมือ สำหรับค่าจ้างพลขับก็ไม่มากไม่ไม้อะไรครับ จัดไป ครั้งละเมา <laughs> พูดเล่นนะครับพูดเล่น ก็ดูแลกันครับเอาอาหาร ค่าแรงก็ทั่วไปครับทั่วไปค่าแรงทั่วไป นี่นะครับ โกเบ Sk สองร้อย Super yn สิบเอ็ด นะครับ มีเมื่อประมาณ ห้าหก วันก่อนมีระบบเอ่อ ไดไดชาร์จไฟนะครับ พังก็ไปซ่อมมาหมดไป พันแปด แล้วก็ซ่อมระบบแอร์ตั้งแต่รถจมน้ำเป็นเดือนแล้วยังไม่ได้ซ่อมพอดีว่าเพิ่งซ่อมไปก็หมดอีกพันห้านะครับไล่ระบบรีลงรีเลย์ไฟ นี่นะครับ หมุนเอลดีเดินดีปกตินะครับ ดูจกดูจก นี่ครับจกไปนิ่มๆเลย ดินก็ ข้างล่างก็แข็งนะครับ หลายคนถามว่าขายไหมนะครับ ก็ ยังไม่ได้คิดว่าจะขายหรอกนะครับเพราะว่าเป็นคุณปู่เรียนรู้กันมา ผมเรียนรู้กันมากับ คุณปู่คนนี้แหละก็ เรียนรู้กันมานะครับ ทำใจยากหน่อย รถก็ยังทำงานอยู่โครงการก็ยังพอมีบ้างครับ เข้าหน้าฝนละ เดี๋ยวพาไปดูซานี่ขุดว่าเร็วช้าแค่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยว ผมขึ้นไปยืนข้างบนก่อน เต็มอุ้มนะครับเต็มอุ้ม เอากันเลยอัดกันเต็มอุ้มเลย โอ้เดินขึ้นได้ไหมโอ้ อึ๊บอึ๊บ โอ้ไปยังไงเนาะ โอ้ชันนะครับ ชันอยู่นะครับ นะครับสานีก็ขุดเร็วนะครับ บรรยากาศ อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ขุดคลองยาวเจ็ดร้อยเมตรนี่ ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก ไม่เกิน สิบวันนะครับรถสองคัน ถ้าไม่มีฝนตกนะครับ เพราะว่าบวกลบสูบน้ำด้วยตรงนู้น โอเคครับ ก็มาถ่าย ให้ชมกันเล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ KMB ก็ขอฝากตัวด้วยนะครับ ยังไง ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับผม